จูงกะสวัสดีจ้า โมติดอย โมติดอย มาอีกแล้ว วันนี้ก็มาอีกแล้วจ้า วันนี้มากับเมนูกะเพราเห็ด
ก็มาเหมือนเดิมอีกแล้วกับเมนูห่อข้าว ทำห่อไปกินที่ทำงาน มนุษย์เงินเดือน เกิดเป็นมนุษย์ต้องทำมาหากินเนาะ ทำแต่งานอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องกิน กินมากไปก็ไม่ดี มันเปลือง กินอยู่ได้กินไม่อิ่ม เป็นโรคกระเพาะ กระเพาะช้าง นอกจากกินเยอะแล้วเปลืองไม่พอ มันยังอ้วนด้วย ยิ่งแต่ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอา โอ้ย กำลังจ้ำม่ำ กำลังน่ากอดเลย ตะมุตะมิอยู่ กระปุงตะละฮิ สำหรับเมนูกะเพราเห็ดนี่ก็อยากกินนานแล้ว แต่ว่าไม่มีใบกะเพราสักที เห็ดเนี่ยไปซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว มาแช่ตู้เย็นไว้อาทิตย์กว่าๆ นู่น ใบกะเพราเพิ่งมีมาเมื่อวาน เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวาน บุญขนาดไหนแล้วเห็ดไม่เน่าก่อน ไม่เสียก่อน เห็ดมันยังสดรอใบกะเพรามา หิวอะไรอยากกินอะไรกว่าจะได้กินแต่ละที ต้องซื้ออันนั้นมารออันนี้ ต้องซื้ออันนี้มารออันนั้น โอ้ รอกันไปรอกันมากว่าจะครบ ยับขลัง เหมือนที่อยากกินกล้วยทอดอะ กล้วยแขกน่ะ อยากกินมาก อยากกินตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว มาตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินสักที ซื้ออุปกรณ์ ซื้อแป้ง ซื้ออะไรมา แป้งที่เขาใช้สำหรับทอดอะ จนมาตอนนี้น่ะ ก็ยังไม่ได้ทอดสักที ซื้อมาเก็บไว้อยู่นั่นแหละเป็นปีแล้ว ยังไม่มีกล้วย ตอนไหนเนาะจะมีกล้วยมาทอดกิน เพื่อนที่อยู่นอร์เวย์เขาแนะนำมาว่าให้เอากล้วยอันนั้นใช้แทนได้ กล้วยของสวีเดนน่ะ แต่มันไม่ใช่ของสวีเดนหรอก น่าจะผลิตมาจากไอ้ที่ ไอ้อะไรนะ อิสราเอลอะ เพราะว่าส่วนมากผลไม้อะไรของสวีเดน ของยุโรปแถวๆ เนี้ยน่ะ เขาจะส่งมาจากทางนั้นแหละ แต่มันก็เป็นกล้วยหอมเนาะ ก็คือกล้วยหอมอยู่ดี จะให้คนเอากล้วยหอมมาทำเป็นกล้วยแขกยี่หนอ อย่างจะนาจอ แต่เห็นเพื่อนบอกว่ารสชาติก็คล้ายๆ กัน ใช้แทนกันได้ ยังดีกว่าไม่มีให้กินเนาะ เดี๋ยววันหลังจะลองทำดูบ้าง กล้วยน้ำว้าบ้านเรามาถึงนี่มันแพงมากเนาะ ก็กล้วยหอมนี่แหละ ใช้ทดแทนกันได้ ตอนนี้กำลังทำกะเพราเห็ด แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องเห็ดเลย พูดถึงแต่เรื่องกล้วยทอด กล้วยน้ำหอม กล้วยน้ำว้า นอกเรื่อง <laughs> อ้าว รีบๆ จูนกลับมาคืน พอแล้วเรื่องกล้วย มาเรื่องเห็ดบ้าง มัวแต่ระบายอยู่นั่นแหละ <laughs> นอกเรื่อง อ้าว อันนี้ก็ใส่พริกลงไปแล้วก็ตำให้เละ แล้วแต่ความชอบ ชอบมากก็ใส่พริกเยอะ ชอบน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวแสบปากลำบากตูด โอ้ อร่อยปากลำบากตูด โอ้ วันนี้เป็นไรเออแท้ สังเกตดูใบกะเพราตอนที่ล้างนะ ใบกะเพราสวยสวย ดอกไอ้หอมด้วย ใบใหญ่มากๆ แต่ตามจริงอยากกินกะเพราสีดำ แต่มันไม่มี มันมีเป็นบางช่วงอะ กะเพราสีดำมันดี อร่อยด้วย ซอสที่ใส่ลงไปเนี่ย ในขวดเนี่ยก็คือซอสเห็ดหอม ส่วนน้ำอันเนี้ยที่อยู่ในแกลลอนเนี่ยที่กำลังเทอยู่เนี่ย เป็นซีอิ๊วขาวนะ ไม่ใช่น้ำมันเบนซินหรือน้ำมันเครื่องหรอกเด้อ เห็นแต่อยู่ในแกลลอนก็ได้ ทำไปทำมาจากกะเพราเห็ดไม่ใช่จะได้ซุปเห็ดบ่นี่ น้ำเห็ดเยอะมากเลย ใส่น้ำนิดเดียวเอง ทำไปทำมาน้ำมันออกจากเห็ดเยอะมากเลยเนี่ย วิตามินล้วนๆ เพื่อสุขภาพ เห็ดที่ทำนี้ก็เมนูมังสวิรัติ เมนูเจ ทุกๆ เมนูทุกๆ มื้อไม่มีเนื้อสัตว์
ลดละเลิกเพื่อสุขภาพของเรา ผัดกะเพรารอบเนี้ยนะ คิดว่ามันจะได้แค่กล่องเดียว พอทำเสร็จไป โอ้ย พอน้ำมันออกมามันก็ได้เยอะเนาะ ได้ห่อตั้งสองกล่อง เห็นไหม สวยมาก น่ากินมาก กลิ่นก็หอมหอม รสชาติก็อร่อยอร่อย ไม่เข้าใจฝีมือตัวเองว่าทำไมเก่งอย่างนี้ หอมหอมอร่อย ยอแต่เจ้าของ ใส่ปุ๋ยแต่ที่นาตัวเองเนาะ ไม่มีใครชมเนาะ ก็ชมตัวเองนี่แหละดีแล้ว เพราะไม่มีใครเขามากินด้วยเนาะ <laughs> ได้สองกล่อง อีกกล่องหนึ่งก็ห่อไว้กินพรุ่งนี้ สุดท้ายก็ได้กินเมนูกะเพราเห็ด 2 วันติดกัน ขอบคุณค่ะ